สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง Rombo ผมยินดีวันนี้เรา มาชมเกมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์แล้วครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซีวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์อะไรครับผม เชลซีเพิ่งไปชนะเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มาแล้วครับผมเรียกว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรเลย ส่วนวูฟเนี่ย ไม่ได้เล่นครับแต่ว่ามีตัวที่ติดโทษแบนหรือก็ตัวที่เจ็บอยู่เยอะพอสมควรเลยแล้วครับผม เดี๋ยวเราต้องรอดู confirm line-up ของทั้งสองทีมว่าจะมาในแผนการเล่นไหนกันนะฮะ เมื่อสักครู่แกรมพอตเตอร์เลยครับผมผู้จัดการทีมใหม่ของ เชลซีเนี่ยเจ้าบ้านมาในแผน 5-3-2 ผู้ศัตรูเกป้าลิซบาลากาเซนเตอร์ 3 ตัวเทเวอร์ชาโลบาเทโกซิวาคูลิบาลี่ครับแบ็กซ้ายคูคูเรล่าแบ็กขวาลิสเจมส์กลาง 3 ตัวใช้เป็นจอร์จินโยมาโดโควาซิตแล้วก็เมสันเมาส์ส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้เป็นราฮิมเตอร์ลิงจับคู่กับโอบาเมยังอะไรครับผม ทีมเยือนวูฟ 4-3-3 โจเซ่ซาสประตูเซนเตอร์ 2 ตัวเป็นตอตติโกเมสคู่กับแม็กคิวแมนนะแบ็คขวาและแอตนูริ แบ็คซ้ายแอตนูรินะแบ็คขวาเป็น จอห์นนี่ออโต้ กลางรับตาเร่ครับ อีก 2 ตัวเป็นนูเนสคู่กับมูตินโญ่แล้วก็หน้า 3 ตัวเป็นกอนซาโล กูเอเดสแดเนียลโพเดสแล้วหน้าเป้าวันนี้ก็ เดโก้คอสตาลงมาเจอทีมเก่าแล้วครับผม เรียกว่าด้วยสถานการณ์ของทีมครับที่ ตัวอื่นก็ติดโทษแบนแล้วก็เจ็บกันก็เลยต้องเป็นคอสตาครับผมแมตช์นี้ ต้องดูว่าจะทำผลงานได้ดีอะไรเกมเริ่มเป็นเจ้าบ้านได้เขี่ยก่อนแล้วครับผม เริ่มที่ สเตอร์ลิงลากมาเอง <laughs> ตัดไวเลยแหละครับผมมูตินโญ่ เหลืองเหลืองตั้งแต่นาทีแรกของเกม โอ้โหสเตอร์ลิงเผลอไม่ได้กระชาก เสียบไม่มีบอลเลยนะครับลูกนี้ เจ้ามูตินโญ่รับเหลืองไป ฟรีคิกของ เชลซี จะเล่นโดยเมสันเมาส์ เล่นสั้นๆ โกซิวามา เตอร์ลิงตามช่องมาถึง โควาสิตจะยิงติดบล็อกเตอร์ลิงแกล้งได้ ยัดมาแล้วโหคิวแมน ไปจับลั่นเกือบจะ เสียหายครับแบบนี้ดีที่จังหวะซ้ำของโควาสิต ยังไปติดบล็อกแล้วครับ เสียเป็น corner จะเล่นสั้นหรือเปล่ามีสเตอร์ลิงอยู่ใกล้ๆเล่นสั้นมา ลาฮิมสเตอร์ลิงเข้ากลาง มาถึงลิสเจมเมสันเมาส์ ซิลโก้ซิลวาสุดใจได้ทักทายแต่ว่ายังไม่ดีพอแล้ววูฟออกเร็ว ที่โปเดนส์ ให้มายุนเยส ย้อนแล้วตาเล่วางยาวเป้าถึงโปเดนส์ครับผม เจอกับคูเรล่า ย้อนตอนนี้ออโต้ ตาเร่ ได้ใหญ่เลยครับผม บังได้ยุนเยสลองยิงติดบล็อกซิวา จังหวะ2โฟเดนมงคืนก็ชาวลาวชาลูบาแก้ได้เลยครับผม บอลของเชลซีจะโต้ที่ เซอร์ลิงออกมาที่เมสันเมาส์ครับ เล่งไม่ได้ เซอร์ลิง ตามช่องบาเมยังซ้ายเติมเมสันเมาส์ เข้ากลางสวยครับผมตรงนี้เป็นราฮิมเซอร์ลิงยังไม่ยิงแล้วมาถึงมาเตโอโควาซิช 1-0 เลยเลยครับผมที่เชลซีออกนำก่อนโอ้โหส่งมาเป็นทอดๆเอาจน ชัวร์จริงๆครับต้องชมตั้งแต่จังหวะถ่ายออกข้างของโอบาเมยังเลยครับแล้ว ต้องชมเซอร์ลิงด้วยที่เลือกจ่ายในจังหวะนี้ทำให้โควาซิชที่ อยู่กลางประตูก็ เลือกมุมง่ายเลยครับผม โอ้โห หลังวูฟ ปิดกันไม่หมดจริงๆ เคลียร์กันใหม่ครับวูฟ จะทำเร็วเลยหรือเปล่าโอเรนส์ เร่งไม่ได้คนไม่ค่อยมี ดูเนส ตาเร่ ย้อน เยสให้คอสตาเบิ้ลขึ้น ตาเร่ ให้มา ถึงตาเร่ใหม่คอสตาดีต่อโอ้โห ไม่รู้กับเพื่อนอะไรครับผม บอลลึกไปถึงเกป้า โควาซิส เตอร์ลิงเบิ้ล สายมีเมสันเมาส์ให้กูเลล่า ย้อนถึงเมสันเมาส์ดีต่อแล้วมาอีกทีถึงสเตอร์ลิงโอ้โห 2-0 เลย ที่เชลซีทิ้งห่างไปอีกลูกเลยครับผมโอ้โหหลังของวูฟวันนี้ โอ้โหไม่มีใครตามประกบเลยครับผม โอ้โหทั้ง คิวแมนทั้งทางตอตติโกเมสที่ หลุดตำแหน่งไปแล้วไม่ได้มีใครดูไลฮิมเซอร์ลิงเลยก็โล่งๆเลยครับ 2-0 จะเป็นว่าเซอร์ลิงนี่ยิง1จ่าย1ครับแมตช์นี้ โอ้แล้ววูฟเสียบอลอีกแล้ว โควาซิส ขวามีเติมของลิสเจมให้มา โควาซิสออก สุดท้ายเสียบอลให้วูฟเลยครับผม ตั้งกันใหม่ แดเนียลโพเดนส์มาคนเดียว โอ้โหแล้วเสียบอล ไปยิมเตอร์ลิงมาถึงเมสันเมาส์ จะเอาบ้างแล้วครับผมยัง โจเซ่ซายยังเซฟไม่ได้ เป็นคอนเนอร์ของเชลซีเล่นโดยคูเรล่า ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วฮะ จะเล่นสั้นๆเหมือนเดิมหรือเปล่าเล่นสั้นๆมาเตอร์ลิง ตัดเข้ากลางมาถึงโคสิตได้ยิงซิวาจังหวะ2ก็ติดบล็อกเลยครับผมสุดท้ายเป็นจอนนี่ที่ เรียกไปได้ เลยทดเวลาไปแล้วนะฮะ โคสิต ไม่ได้ให้ ลิเจม กรรมการเป่าให้ฟาวล์เลยครับผมลูกนี้ โอ้โหแล้ว ถ้าได้ลูกนี้อีกก็กำไรของเชลซีนะผมว่า เลยช่วงทดเวลาบาดเจ็บมาแล้ว ระยะอันตรายเลยนะครับผม จุดนี้ของเมสันเมาส์ อยู่ที่บอลเลยครับ เมสันเมาส์บาบิองหลอก เป็นเมสันเมาส์บรรจงมา <laughs> ชนคาน ได้แค่คานยัง 2-0 แล้วจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยเลยครับผม เกรเดสครับยังไม่ค่อยมีบทบาทเลยครับเกมนี้บอลถึงน้อยเหลือเกิน มาต่อ กันในครึ่งหลังเลยครับผมวูฟที่รูปเกมเป็นรองต้องดูว่าจะมีการขยับอะไรหรือเปล่า เหมือนจะยังไม่เปลี่ยนนะ เยสออก ข้างมาโปเดนส์ เข้ากลางเลยครับผมตาเร่ ซ้ายมีตัววิ่งไม่ให้ตรงกลางแล้วเสียบอล เชลซีขึ้นใหม่เลยครับผมโอบาเมยัง เตอร์ลิง ให้ออกข้างมาคูเรล่า มาที่ว่างครับยองทันโอ้ทันแต่มีธงเลยครับผมล้ำหน้า น่าจะถลำไปก่อนแล้วว่าไม่ยัง นิดเดียวนิดเดียวจังหวะสวนลายกับทาง โตติโกเมสนะครับผม เป็นฟรีคิกของ วูฟแฮมตันยกโอ้โหหวาดเสียวยัง แก้ไขได้นะครับผม มาตูสตุนเยส ให้มาตาเร่ตรงกลางคอสตา ให้ติดซิวาตามมาร์คได้ดีเลยครับผมแบบนี้ แล้วทะลุมาเลยบายัง ได้จี้โอ้ไม่ผ่านตอตติ แล้ว จอนนี่วางยาวมา ก็เล็งไม่ได้ครับทางวูฟ ยูเนส ออกไป กอนซาโลเวเดสครับเล่นกับทางไอนูริส ตาเร่ ให้ที่ว่างเลยครับผม ระยะอานุริกระชาก ยังไม่เปิดตอกส้น ไปต่อเวเดสเข้ากลางโอ้โหเหลี่ยมดิสเจมอ่านได้เลยผม แล้วเชลซีจะสวนที่สเตอร์ลิงนะครับเร็ว ยิมสเตอร์ลิงมาคนเดียวนะมาคนเดียวไม่ผ่านคิวแมน แล้วจะวางยาวแม่นเวเดสทะลุช่องบอลของเจ้าบูตินโยโอ้โหมีธงมาก่อน น่าเสียดายแล้วเชลซีเปลี่ยนเทเวอร์ชาโลบาแล้ว ส่งซากาเลียลงมาครับส่งวูฟส่ง ทางอาดามาตาเร่ลงมาแทนโพเดนนะครับผม อันนี้บอลของเชลซี ซากาเรียลงมาก็ยืนเซนเตอร์เลยนะฮะไม่ได้ยืนเป็นกองกลางไม่ได้ขยับอะไร ตัวลิงเบิ้ล แมนกูคูเรล่า ขึ้นมาเมสันเมาส์ยังได้เตอร์ลิง จอนโยบาเมยังพลิงแล้วปั่นเน้นๆโหชนเสา ยัง 2-0 อยู่นี่ แล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับผมโอ้โหบาเมยังใส่สกอร์ตัวเองไม่ได้ครับแบบนี้ เชลซีขยับอีกตัวเป็นชิลเวลจะลงมาแทน มาร์คคูคูเรล่าครับตามตำแหน่ง ดิเจมทุ่มมา โควาซิช ตรงกลางไม่แม่นเสร็จวูฟแล้วครับผม ตาเร่ให้ปล่อยหลอกคอสตา ขวามีเพื่อนให้จอนนี่ครับ ตาเร่ เจนจามูตินโญ่รูช่องมาถึงมาเตอุสตุนเยสโอ้โหติดเซฟของเกป้าไม่มีธงเลยครับ จังหวะสวนจังหวะสองเป็นวูฟที่เก็บได้ มาใหม่แล้วเสร็จเชลซีจะสวนแล้วครับไลมสเตอร์ลิงยังไม่ได้ส่ง มีตัวเติมครับเป็นลิสเจม โดนประกบ เร่งไม่ได้แล้ว ซากาเรีย หัวสิทธิ์ ไปเองแล้วฮะ แล้วจ่ายติดทดเวลาครบแล้วด้วยแล้วกรรมการเป่าหมด ไปด้วยสกอร์นี้นะครับครึ่งหลังไม่มีใครยิงกันได้นะครับก็จบที่สกอร์เดิมเชลซีชนะไปได้2-0ในบ้านตัวเองแล้วครับผม นั่นแหละครับจบ ไปสำหรับการ prediction นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมกันด้วยนะฮะเซอร์ลิงแน่นอนครับยิง1จ่าย1นะฮะ แมนแมตช์แน่นอนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับผมถ้าอยากให้พากย์คู่ไหนก็คอมเมนต์ไปได้นะครับผม นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน จากไปด้วยไฮไลท์คู่นี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ